สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นรีสอร์ทจังหวัดนครนายก อยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จะพาทุกท่านเข้ามาชมในห้องประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ ตกแต่งภายในได้อย่างสวยงามเลยนะครับ เป็นห้องประชุมสัมมนาขนาด สิบสามจุดห้า คูณ ห้าสิบห้า เมตร ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ งบประมาณในการก่อสร้าง ห้า ล้านบาท รองรับท่านที่มาประชุมสัมมนาได้ ห้าร้อย คนเลยนะครับ ส่วนการออกแบบโครงสร้างภายนอกนะครับ เป็นรูปแบบทรงโดม ส่วนในบริเวณตรงนี้เป็นห้องจัดเลี้ยงนั่งทานอาหารนะครับ ส่วนด้านข้างของห้องประชุมสัมมนาก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ขนาดประมาณ สอง งานนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ เก้า ไร่ สอง งาน ยี่สิบแปด ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นสสี่จ นะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนลาดยาง หน้ากว้างติดถนนประมาณ ร้อยกว่าเมตร ส่วนด้านข้างความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเมตรนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ทุกท่านเข้าไปชมในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทด้านในกันนะครับ ในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทก็จะมีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็จะมีบ้านพักห้าหลัง มีเรือนนอน ห้องพักชั้นเดียวหกห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมีเรือนแถวห้องพักชั้นเดียวอีกเจ็ดห้องนอน มีเรือนพักชั้นเดียวของพนักงานอีกสี่ห้องนะครับ มีบ้านรับรองชั้นเดียวสี่หลัง บ้านเชิงเขาหนึ่งหลัง มีห้องอาหาร มีอาคารห้องน้ำ มีคลังอาหารและห้องครัวนะครับ มีคลังเครื่องนอนและห้องซักรีด อาคารศูนย์พักผ่อน ชั้นบนเป็นห้องสัมมนาขนาดใหญ่นะครับ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นที่พักผ่อนนะครับ และในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ อยู่หน้าที่พักซึ่งเป็นบ้านพักชั้นเดียวนะครับส่วนบริเวณริมสระน้ำก็จะมีโต๊ะไว้ให้สำหรับนั่งพักผ่อน นั่งดื่มนั่งทานกันนะครับ ส่วนอาคารที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอาคารสองชั้น เป็นอาคารศูนย์พักผ่อน เป็นอาคารขนาดใหญ่ ชั้นบนเป็นห้องสัมมนาขนาดใหญ่นะครับ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นที่พักผ่อนนะครับเป็นรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับ ที่สวยงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีวิวเขาอยู่ใกล้ภูเขานะครับ มีสิ่งปลูกสร้างอีกมากมาย ที่ได้มาตรฐานการออกแบบและตกแต่ง ทั้งภายนอกและภายในได้อย่างสวยงามลงตัวและเหมาะสมนะครับ มีห้องพักทั้งหมด ห้าสิบเก้า ห้องนะครับในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทนะครับ ก็จะมีพื้นที่ว่างอีกมากมายนะครับ ท่านที่ต้องการมีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมก็ได้นะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปร แปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ยี่สิบสาม กิโลนะครับอยู่ใกล้สถานีขนส่งบขสใหม่จังหวัดนครนายก สิบ กิโลนะครับ อยู่ใกล้กรมที่ดินจังหวัดนครนายก สิบสอง กิโลนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล ยี่สิบสาม กิโลนะครับ ส่วนบ้านพักตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรือนนอน ขนาด หก ห้องนอน ชั้นเดียวนะครับ ด้านหน้าก็จะมี เป็นสวนหย่อมนะครับ ก็จะมีโต๊ะ ไม้หินอ่อนไว้สำหรับ นั่งพักผ่อนนั่งดื่มนั่งทานนะครับ ในส่วนบริเวณ พื้นที่ของรีสอร์ทก็จะมีถนนล้อมรอบนะครับ ส่วนด้านหลังด้านข้างก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ มีต้นไม้มีไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลอีกหลายชนิดนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เรือนรับรองนะครับ เรือนรับรองก็จะมีทั้งหมด สี่หลังนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เรือนแถว ชั้นเดียวเจ็ดห้องนะครับ ด้านหน้าของเรือนแถวก็จะมี ไม้ผล นะครับ ไม้ประดับ ไม้มงคลนะครับ มีสวนหย่อมเล็กๆอยู่หน้า เรือนแถวนะครับ เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ การเดินทาง มาก็ง่ายมากๆนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มาถึงรีสอร์ทก็ประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ฐานลูกค้าใหญ่ของรีสอร์ทนะครับ ประจำทุกๆปีก็จะมีส่วนของชาวต่างชาตินะครับ ที่มา เช่าเหมานอนกันนะครับ พักผ่อนกันเลยนะครับ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติ มาเหมารีสอร์ทพักผ่อนกันเลยนะครับ ส่วนบ้านพักตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักชั้นเดียว นะครับ เป็นเรือนรับรองมีทั้งหมด สี่หลังนะครับ แต่ละหลังก็จะมีบ้านเลขที่นะครับ ส่วนหน้าบ้าน ของบ้านแต่ละหลังก็จะมีระเบียงหน้าบ้านนะครับ มี ต้นไม้ต้นผลไม้นะครับ ซึ่งให้ความร่มรื่นให้ร่มเงา นะครับ น่าพักผ่อนให้กับ บ้านพักแต่ละหลังนะครับ เป็นบ้านพักชั้นเดียว ที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นบ้านพักระดับ วี ไอ พี นะครับ เป็นเรือนรับรองนะครับ ขนาดใหญ่ ในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทด้านในนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำ ขนาดมาตรฐานหนึ่งสระนะครับ ส่วน บริเวณพื้นที่ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ไว้สำหรับจอดรถบัสให้กับนักท่องเที่ยวจากบริษัทต่างๆ จากกรุ๊ปทัวร์ต่างๆนะครับ ที่มาพักผ่อนรีสอร์ทมาจัดกิจกรรมและสัมมนานะครับ ส่วนในรีสอร์ทนะครับ ก็ยังเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ก็จะมีชาวต่างประเทศ เข้ามาเหมานะครับ พักผ่อน นะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ท่านที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ท่านสามารถดำเนินกิจการเปิดรีสอร์ทได้ต่อเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำขนาดมาตรฐานนะครับ อยู่ในบริเวณพื้นที่ด้านในของรีสอร์ทนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินในจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินติดแม่น้ำนครนายก สวนทุเรียน บ้านสวน ที่ดินพร้อมปลูกบ้าน ก็ยังมีรีสอร์ทลานกางเต็นท์อีกหลายแห่งนะครับ มีที่ดินติดถนนศรีนาวา ติดถนนบายพาสเส้นสุพรรณิกา และก็ยังมีติดถนนสี่เลนสามศูนย์สี่เก้าที่วิ่งหน้าสู่แหล่งท่องเที่ยวสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลอีกหลายแปลงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ